ดอกไม้เนี่ยมันก็คล้ายๆกับไอ้สังขารมนุษย์นะคล้ายๆกับร่างกายมนุษย์นะลูกนะ ยังไม่โตเต็มวัย ก็ยังสามารถที่จะชูช่อสวยได้ ยังสามารถอวดโฉมความสวยของตัวเองได้ถูกไหมลูก
ครับ
หนังตึง หน้าตึงไม่หย่อนไม่หยานแต่ถ้าเกิดว่า นี่ แก่ไปแล้วหย่อนไปแล้วหยานไปแล้วจะมาเรียกร้องเอาเวลานี้ก็ไม่ได้นะ จะมาเรียกร้องว่าโอ้เสียดายจังเลยนะไอ้วันที่เป็นสาวอยู่ไอ้วันที่เตร็งวันที่ตึงนี่นะ รู้อย่างนี้ทำจะก็ดีละไอ้เวลานั้นทำอย่างนี้อย่างนี้จะก็ดีละ มาถึงเวลาแก่ชราโรยวัยไปในโลก รอวันมอดม้วยอย่างเดียวเลย ดังนั้นสิ่งที่กูกำลังสอนตอนนี้ก็คือ ความสวยเนี่ย เราต้องใช้ความสวยของเราให้ถึงที่ถึงพร้อมนะ มีความสวยที่ไหน ทำให้มันเต็มที่ ไม่ใช่สวย แต่ถ้าจะไม่ได้ใช้ความสวยแล้วเกิดมาถึงอายุสวยก็สวยก็สวย ปล่อย ไม่ได้ เมื่อคนเราอายุ18เมื่อคนเราอายุ19คนเราจะเรียกเวลาอายุ18กลับมาไม่ได้ วันเวลาตอนอายุ18ก็เรียกกลับมาไม่ได้ถ้าเกิดอายุ19แล้ว แล้ววันไหนอายุนี่70จะเรียกเอาวัน18กลับคืนมาก็ไม่ได้เลย ดังนั้นวันเวลาผ่านไปไม่เคยหวนคืน สิ่งที่หวนคืนได้อย่างเดียวก็คือความจดจำ การจำได้ได้รู้ ประกอบอยู่ในขันธ์ของเรา ประกอบอยู่ในตัวเราอยู่แล้ว เมื่อถึงวันที่ มีโอกาสได้ทำ มีโอกาสได้อวดโฉม มีโอกาสได้ทำอะไรก็แล้ว ต้องทำมันได้เต็มที่เถอะลูกเอ้ย ก่อนมันจะโลชราไป ก่อนมันจะโลชราไป เข้าใจไหมลูก วันนี้ทำมาหากินอะไรกันอยู่ ก็ต้องดูว่าวันนี้เราทำจนถึงขีดที่สุดแล้วหรือยัง เราทำจนถึงพร้อมแล้วหรือยัง เราทำแล้วเหมาะสมกับอายุขนาดนี้หรือยัง คนอายุ18 19 20มีกำลังมากกว่าคนอายุ70ไอ้ฉันจะไปอยากมีเรี่ยวมีแรงตอนอายุ70จะไปทำมาหากินตอนอายุ70ไม่มีทาง วิ่งให้ตาย ทำจนเหนื่อยตายสุดท้ายก็ไม่ได้เท่ากับ อายุ20ดังนั้นถ้าวันนี้อายุ20รีบทำซะ ยังไหว ยังไม่แก่ วันไหนแก่ขึ้นมาจะบอกว่าใช่ไหมแล้ว มันจะมาช้าจนเกินไปนะ บางคนหลงจ้ะ บางคนหลง หลงอะไร โอ้ยยังไม่แก่หรอกยังทำได้อีกนาน ไม่แก่หรอกทำได้อีกนานโอ้ย ยังหรอกฉันยังสาวอยู่ฉันยังสาวอยู่ บางทีไอ้ผู้คำนี้เนี่ยตัวป่าไป40แล้ว มึงเริ่มแก่แล้วมึงไม่รู้ตัวหรือ ทำไมแล้ว คนเราเนี่ยกูน่ะสอนไว้เลยล่ะ